สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ขอบคุณนะคะ FC ที่ยัง คง ติดตามดูนะคะว่าจ๋าจะลงเลขไหนคลิปไหนนะคะ ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวนะคะ ในคลิปนี้โอ้ยย้อนแสงหมดเลยอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ สรุปตัวเลขนะคะ ก็คือว่าไม่ว่างเลยนะคะจ๋านอนอ่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะต้องตื่นตี 2ตี 3ทุกวันเลยก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะ ในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขที่ FC อ่ะ ลองไปหาซื้อนะคะ ก็คือ ตอนนี้ได้ยินข่าวว่า17642ใช่ไหมที่แบบว่าอั้นแล้วคราวเนี้ยเลขมันมาแรงแล้วเขาก็แบบว่าหาซื้อกันเนาะแต่นะคะของจ๋าเนาะไม่มี แต่ว่าใครที่ ตามชุด9หางอ่ะจ๋าลงไปแล้วก็เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูแล้วก็เลือกตัวเลขแบบ ตัวไหนที่ตัวเองชอบดูนะคะ แต่ว่าถ้าถามจ๋าจ๋าลองไปจับไปชนอะไรเงี้ยเนาะมันจะได้604กับ956เนาะ604กับ956แต่ มีแต่ตลอดเลยนะคะ แต่ว่า เวลานอนอ่ะ เราก็ชอบฝันใช่ไหมแล้วเมื่อเช้าเนี่ยจ๋าจะกลับมาบ้านเนาะ ไอรถยนต์อ่ะ มันแบบว่าเวลางวดไหนที่หวยมันจะออกเกี่ยวกับรถอ่ะ ตัวเลขรถอ่ะ มันจะชอบเป็นนะคะ อย่างงวดที่ว่า ออก98เนาะก็เป็นนะคะเป็นเนาะแต่ว่าใน เมื่อเช้านี้ก็เป็นอีกแล้วนะคะ ก็ ไฟแบตเตอรี่มันโชว์เนาะที่หน้ารถอ่ะแล้วก็เลยFC ถ้าชอบอ่ะก็หาซื้อดูเนาะ6898เนาะทะเบียนรถจ๋าแต่ว่าถ้าเป็นเลข หลักสูตรในการซื้อเลยนะคะ ก็จะเป็น604กับ956อ่ะอันนี้แจ้งไว้นะคะ ส่วนมะขามกวนวันที่20ทีแรกบอกว่าจะหยุดแต่ว่า FC ถามมามะขามกวนนะคะ จะกวนอีกรอบวันที่20คือ หมดนะคะ รอบนี้ก็หมดแล้วนะ แล้วเพราะว่าจ๋าก็นอนดึกตื่นดึกอ่ะก็เลยขอนะคะว่าเคลียร์งานก่อนแล้วก็ วันที่20นะคะจะกวนมะขาม แต่ว่ามะขามสุกแกะเปลือกนะคะ สีทองก็ยังสั่งได้ ส่วนแบบมีเปลือกก็จะรอวันที่20เลยเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณหรือโทรมานะFC ที่อยากได้มะขามโทรมาหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0658375812 นะคะ จะเป็นเบอร์โทรของจ๋า อย่าลืมนะคะ ตัวเลขถ้าชุด2ตัว FC ถามว่า2ตัวได้อะไร42นี่ก็คงจะอั้นเหมือนกันเนาะ4217นี่น่าจะอั้น เอาอย่างนี้ ตัดชุด2ตัวมาจากชุด3ตัวที่จะให้ละกัน56ก็ได้นะคะ56เนาะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้กดอะไรไม่ได้ฉุนอะไรเนาะก็น่าจะไม่มีศูนย์ <laughs> แต่ก็ ชอบอยู่นะยังชอบ0อยู่แต่คุณต้อมก็บอกว่า9มา FC ที่รอเลขคุณต้อมนะคุณต้อมไม่มีเวลาเลยพูดจริงๆนะคะว่ามันแบบยุ่งมากนะคะแต่ถ้าทันนะเดี๋ยวจ๋าจะลงในโพสต์ของชุมชนของYouTube ละกันนะคะเลขคุณต้อมเนาะขอบคุณ FC ที่ยังรักจ๋านะคะสวัสดีค่ะ